ตอนนี้ก็ห่างหายไปจาก Socialcam มาสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลยแหละ เพราะว่าตอนนี้งานยุ่งมาก แล้วก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อย แต่แบบ แต่ก็โอเคนะ ได้เจออะไรใหม่ๆ ได้เจอที่ทำงานใหม่ๆ มันก็งานเดิมแหละ แต่ก็เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนคนร่วมงาน แล้วก็ตอนนี้ตำแหน่งก็เลื่อนสูงขึ้นด้วย ความรับผิดชอบก็เริ่มเยอะขึ้น ตื่นเช้า นอนดึก กว่าจะถึงห้องก็ ก็มืดแล้ว อยู่ดีก็นึกถึงเพลงนี้ขึ้นมา เพลงเก่ามากเลยแต่แบบ แต่เป็นเพลงที่เพราะมากเลยนะ เดี๋ยวลองฟังดูละกัน ร้องไม่ค่อยเพราะหรอก เพลงบางเพลงฟังไม่บ่อยเท่าไร เพลงบางเพลงก็อัดไว้ในซีดี เพลงบางเพลงที่ฟังแล้วมีความสุขทุกทีและเพลงนี้ฉันให้เธอ เธอจะเอาไว้เปิดในรถยนต์ เธอจะฟังตอนติดฝนก็ตามใจ ตอนกลางวันอ่านหนังสือหรือกลางคืนคิดถึงใคร ให้เพลงนี้เป็นเพื่อนเธอ แค่อยากให้เธอรู้ว่าเธอยังมีฉันอยู่ ฉันยังอยู่ใกล้เธอ ถ้าหากเหงาใจ ถ้าหากวันไหนไม่ได้เจอ ก็ขอให้เธอฟังเพลงนี้